สนับสนุนโดยซีมาครีม
เป็นอะไรทำหน้าเครียดทำไมวะ
โอ้ยนี่จะไม่เครียดได้ยังไงล่ะ
ทำไม
เมียฉันเนี่ยนะ มันไม่เข้าใจฉัน
เออ
แล้วมันก็เอาแต่ใจตัวเองด้วย
จะบอกอะไรให้นะฉันเนี่ยต้องแสดงฝีมือให้เมียเห็นว่าเราเนี่ยต้องเป็นช้างเท้าหน้าของครอบครัว
เออดีดีดีนี่เฮ้ยแล้วแกทำยังไงอะ
บอกไปเลยว่าเราเนี่ยสำคัญที่สุดฉันจะทำอะไรเธอต้องตามใจฉันทุกอย่าง
แล้วเมียแกว่าไงบ้างอะ
จะว่ายังไงต่อโถ่เอ้ยก็ต้องคลานสีเท้าเข้ามาหาฉันสิวะ
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดนี่เฮ้ยนี่เมียแกกลัวถึงขนาดต้องคลานมาหาเลยเหรอ
เปล่าหรอกฉันน่ะแอบนอนอยู่ใต้เตียงมันคลานสีเท้าเข้ามาหากระชากขาฉันออกมากระทืบซ้ำอีกโอ้พูดถึงเมียแล้วขนลุก
ไอ้เฮงเฮง กลับบ้านไปล้างถ้วย ไป
เฮ้ย นี่ต่อหน้าเพื่อนนะเว้ย พูดอย่างนี้อยากโดนถีบไง
แกจะถีบฉันเหรอ
เปล่าจะจะจะถีบจักรยานไปซื้อน้ำยาล้างจานจ้ะ
ไม่ต้องซื้อไว้ให้เรียบร้อยกลับบ้านเลยแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อไหร่จะล้าง
โอ้ยนึกว่าแน่ที่แท้ก็กลัวเมียนี่หว่าโถ่เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นช้างเท้าหน้า โอ้ยกลัวเมียชัดๆ
ไอ้ตา สนุกสนาน พาสักยัง
ยังจ้ะ
จาล้างยัง
ยัง
พารีดยัง
ยังจ้ะ
อาหารหมาให้ยัง
ยังจ้ะ
ไปเซ่
ครับ
นั่งทำไม ไม่พอใจด่าในใจ ก็อย่างนี้ไงก็อย่างนี้ไง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย กาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง
อะไรวะ เอ๊ะ
ใช่ภูผา
แหมชอบซะด้วยเพลงเนี้ย วัยเดียวกันเลย สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสองหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองสิบสองสองเจ็ดสี่สองสิบยี่สิบสองเอ็ดยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบสี่นะอ่า เดือนต่อไป เฮ้ยห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าสี่สิบห้ายี่สิบห้าหกสามสิบห้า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 ห้าห้าสิบสองเป็นยี่สิบสี่ เอ๊ะ ก็ยี่สิบสี่อีกนี่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวลองอีกทีดิ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นยี่สิบสี่ เอ๊ะทำไมมันได้ยี่สิบสี่หมดเลยวะ มันต้องมีพลาดตรงไหนสิ เฮ้ยต้องมีพลาด เดี๋ยวลองอันนี้ดีกว่า ยี่สิบสี่หนึ่งยี่สิบสี่ยี่สิบสองสองยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่สิบสองเป็นยี่สิบสี่ ไอ้เครื่องคิดเลขนี่มันไม่ดีหรือเปล่าวะเนี่ยยี่ห้อเนี้ย คิดอะไรก็ได้ยี่สิบสี่หมดเลยอะ ขายยังไงเนี่ยขาดทุนตั้งยี่สิบสี่บาททุกเดือนเนี่ย
พุทรากลับมาแล้วค่ะ
มาก็ดีเลยนี่ตัวดีเลยพุทราขายของยังไงเนี่ยฮะนี่
โอ้
ขาดทุนทุกเดือนเลยอะ
ขาดทุนอะไรล่ะคะแล้วมาเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะคะ
อ่ะแล้วเป็นไงอะกลับมาไปขายเคยเป็นไงบ้างอะ
ขายขายมาแล้วค่ะขายได้สองใบค่ะโอ่งอะ
นี่เธอเข็นไปหน้าปากซอยแล้วเข็นกลับมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้โห
โอ้ย
นี่ถ้าฉันเข็นไปข้างหน้าปากซอยนะคะฉันหายไปเป็นเดือนขนาดเนี้ย คุณออกไปออกมาก็ต้องเจอฉันสิคะฉันเนี่ยไปขายมาร้อยเจ็ดด้านน้ำเลยล่ะค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะฉันขายได้สองใบจริงๆก็ฉันน่ะออกจากที่นี่ไปนะคะฉันก็แหมฉันก็
ไปขายที่ไหน
ต้องขายดีแน่ๆและคิดไปแล้วฉันก็เลยไปขายที่ราชบุรีค่ะขายบ้านโป่งราชบุรีโพธารามดูสิก็ไปตั้งเจ็ดวันไม่มีใครซื้อโอ่งเลยค่ะ
แกจะบ้าเหรอราชบุรีมันแหล่งปั้นโอ่งอะฮะแกเอามะพร้าวไปขายสวนแล้วใครก็จะซื้อฮะพุทรา
เออนั่นไงฉันก็ว่าแล้วไปขายตั้งเจ็ดวันไม่มีใครซื้อโอ่งคุณตีลังกาคะ
ฉันก็เน่ ตีละกาติติระกา
เออ ค่ะคุณตีลังกาคะฉันก็เลยเข้ากทมค่ะก็ไปเข็นขายอยู่ในกทมไปตลาดจตุจักรไปขายที่นู่นที่นี่ก็ขายไม่ได้เลยตัดสินใจก็เข็นไปเรื่อยๆค่ะจนไปถึงรังสิตค่ะก็ไปเจอหมอเสงค่ะ
จะบ้าเหรอพุทราหมอเสงนั่นก็เป็นหมอขายยา
รู้ได้ยังไงคะ นี่ฉันนี่ไปหาหมอเสงนะจะให้หมอเสงก็ดูดวงว่าฉันน่ะควรจะเดินทางไปขายทางไหนถึงจะขายดีหมอเสงก็ดูดวงให้ฉันค่ะรู้ไหมเมื่อก่อนนะเขาเป็นหมอดูมาก่อนเขาดูดวงตัวเองว่าเขาจะขายยาถึงจะรวยเขาเลยเลิกดูหมอก็เลยมาขายยาค่ะ แม่นี่พอหมอเสงก็ดูดวงให้ฉันเสร็จเขาบอกว่าฉันน่ะต้องเดินทางขึ้นเหนือค่ะแล้วก็
ให้ไปขายทางเหนือ
อ้าวฉันก็เลยเข็นขายไปเรื่อยตั้งแต่ไปกำแพงเพชรลำปางเชียงใหม่ลำพูนก็ยังขายไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตีวกลงแม่น้ำโขงค่ะแล้วขายล้อแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆมาขึ้นที่หนองคายค่ะแล้วกลับขอนแก่นแล้วก็มาโคราชแล้วก็กลับกรุงเทพก็ไม่รู้จะไปไหนฉันเลยตัดสินใจครั้งสุดท้ายล่องใต้ค่ะขายไปถึงสุไหงโกลกไปขายที่สุไหงโกลกได้สองใบค่ะ <laughs> นี่ค่ะอ่ะนี่เอาตังค่าโอ่งไปค่ะ
ดีมาก เดี๋ยวเมื่อกี้บอกขายได้สองใบไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
นี่มันตังนี่มันขายโอ่งได้แค่ใบเดียวเองเนี่ย
อ๋อก็ก็คือว่าใบเดียวเนี่ยขายได้ที่สุไหงโกลกค่ะแต่ส่วนอีกใบเนี่ยช่วงที่ฉันขึ้นเหนือสิคะฉันก็เข็นรถเนี่ยไปขึ้นเขาพับเพียบไปค่ะ
พับผ้า
ไม่ คือเขาพับเพียบเนี่ยหมายถึงว่าเขาพับเพียบนั่งพับผ้าอยู่อะค่ะทีนี้โค้งมันเยอะค่ะมันก็เข็นเลี้ยวไปเลี้ยวมาโค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาจังหวะบังเอิญค่ะรถเข็นเนี่ยเบรกแตกค่ะโอ่งเนี่ยหล่นจากรถเข็นเนี่ยลงไปแตกใบหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว รถเข็นนี่มีเบรกด้วยเหรอ
มีค่ะนี่เขาฉันก็เอารองเท้าเบรกไว้ค่ะแต่มันเบรกไม่อยู่ค่ะรถโอ่งเนี่ยหล่นลงไปแตกใบหนึ่งยังไม่เท่านั้นนะคะไอโอ่งที่มันอยู่บนรถอ่ะมันนินทากันค่ะมันบอกว่าเฮ้ยพวกเองนั่งให้ดีๆนะเพื่อนเองอ่ะหล่นแตกไปใบหนึ่งแล้วนะตายคาที่เลย
นี่พุทธา
ค่ะ
เธอขายโอ่งจนเธอบ้าจนเธอรั่วหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นโอ่งเธอก็รั่วแล้วเนี่ยจะบ้าแล้วงั้นนี่เธอคุยกับโอ่งรู้เรื่องด้วยเหรอ
ค่ะฉันเริ่มจะรู้เรื่องฉันเริ่มบ้ากับมันแล้วล่ะค่ะ
ไหน
เออเออ
โอ่งแตกอยู่ไหน
นี่ค่ะแต่ฉันไม่ได้ทิ้งนะคะไอ้ที่มันแตกปุ๊บฉันก็เลยจอดรถค่ะนี่เก็บซากโอ่งมาให้ค่ะนี่เก็บมาทุกชิ้นเลยค่ะ
เพราะฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าถ้าทำโอ่งแตกเนี่ยเธอต้องเก็บซากที่มันแตกมาให้หมด
นี่ไงคะเก็บมาหมดแล้วค่ะ
เก็บมาหมดไหม
หมดค่ะ
ดีมากเลยเธอทำโอ่งแตกใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปหลังร้านนะเอากาวติดประกอบให้เหมือนโอ่งอันนี้เหมือนเดิมด้วยจะบอกให้
อุ้ยตาย
และถ้าเกิดเธอทำไม่ได้ฉันจะหักเงินเดือนเธอเข้าราคาโอ่ง
อืม อุ้ยหักเงินเดือนด้วยให้ไปประกอบโอ่งด้วย
ใช่ เออ
นี่คุณคุณปีละกาคะ
ตีละกา
เออคุณติละกาคะถ้าให้จะซ่อมโอ่งขนาดนี้เอากาวติดมันไม่อยู่หรอกค่ะคุณนะขี้เหนียวขนาดนี้เอาน้ำลายคุณติดฉันว่าจะเหนียวกว่านะคะ
นี่พุทธาเธอหลอกว่าฉันเหรอเธอว่าฉันเหรอเนี่ยฮะเธอว่าฉันหรือไง
อ๋อ อ๋อไม่ได้ว่าค่ะอันนี้หลอกด่าเลยล่ะค่ะ
อ้าว เธอหลอกด่าฉันใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ
ฉันหักอีกสามร้อยเงินเดือนเธอ
โอ้โหนี่หักจนติดลบแล้วนะคะตอนนี้
ก็นั่นแหละไปประกอบเลยนะประกอบให้เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาประกอบแล้วกันเดี๋ยวฉันเอานี่ไปเก็บก่อนหลังร้านก่อนนะคะ
โอ้จริงเลยนะ นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะตายแล้วนี่ก็ยังไม่เสร็จ แม่ แม่ เนี่ย ยังไม่เขียนลายมังกรอีกเหรอเนี่ยฮะลูกค้าก็จะมารับพรุ่งนี้แล้วยังไม่เสร็จเลยอะ แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่เออ
เรียกอะไรอ่ะฮะ
แม่
รู้ตายโทษโทษ
อะไรเนี่ยแม่นี่อะไรเนี่ยนี่
ก็อะไร
นี่แม่แก่มากแล้วนี่ยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ยฮะ
อ้าวเอาตังไป
ฮะ เว้ย
ขอบใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่แม่ไอ้พวกนี้นะฉันเห็นตอนที่ขามาตอนที่มันเข้าไปแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักร้อยกว่าอย่างนั้นเลยนะออกมาทำไมมันเหลือกันตัวแค่เนี้ย
มันออกข้างห้อง
อ่ะ
โอ้ยถึงก็หลอนจะเหรอ
ไม่หลอนได้ไงอ่ะก็เจ๊ไม่ใช่มนุษย์มนา
อ้าวไม่ใช่มนุษย์เป็นอะไรล่ะผีเหรอ อ้าว ถึงก็หงอยเยอะอ้าว เฮ้ย เอาตังไป อ๋อเดี๋ยว
อะไรอะ
เอาฟันปลอมไปด้วย
ฮะ
อุ้ยตายแม่นั่งทับ ฟันหักหมดแล้วเละหมดแล้ว โอ้ไม่ต้องเสียใจแม่ล้อเล่น เพราะเองอยู่นี่
โอ้ยตายนั่นฟันปลอมเหรอ
ฟันปลอม
โอ้ยนึกว่าขิงดอง
จะบ้าเลยเอาไหมล่ะกินกับข้าวต้มไหมล่ะ
อืม
ว่าทำไมโล่งๆขอบคุณครับเจ๊
เออเออ เดี๋ยวลูกสาวจะไม่อยู่แล้วมาใหม่
นี่
อะไรลูก
เมื่อไหร่แม่จะเลิกไอ้นิสัยนี้สักทีอะฮะ
เลิกอะไร
ไอ้ฮาเลมของแม่เนี่ยอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
แหมก็แม่เปิดห้องใต้บันไดเปิดเป็นโรงห้องเรียนเปิดสอนคอร์สวาดรูปอะไรลายโอ่งมังกร
ก็ฉันเห็นแม่ให้ตังค์พวกมันอยู่เนี่ย
อ่ะ ก็แหมก็มันยากจนก็ให้เป็นค่าอาหารกลางคืน
เขามีแต่กลางวัน
กลางวันมันนอนกันพวกเนี้ย
ไปน้ำขุ่นๆนะเราอะ
อะไรอีกแล้วลูกก็แหม
นี่แม่เมื่อไหร่แม่จะเลิกนิสัยนี้สักทีอะฮะฉันละเบื่อจริงเลยนะแล้วเนี่ยฮะนี่ลูกค้าก็จะมารับพรุ่งนี้แล้วแม่ยังไม่ได้ลงลายมังกรเลยเนี่ยฮะว่าจะทำอะไรก็ไม่รู้อะ ทำอะไรอะแม่ ให้ทำลายมังกรแม่ไปทำอะไรอะ ไปเจาะรูทำไมอะ
อ้าวก็มังกรมันหลับอยู่ในรู
อะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีกองไว้นั่นเถอะ
นี่คุณวันรบค่ะคุณแม่
แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าห้ามผู้พาผู้ชายเข้าบ้านนะฮะ
สนับสนุนโดย สบู่เบเนต ซี แอนด์ อี
แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าห้ามผู้พาผู้ชายเข้าบ้านนะฮะ
เออคือคุณวันลบกับหนูเนี่ย คือเรา เออ
เออคืออย่างนี้นะครับ คือผมกับมัตซีอะครับแอบคบกันมานานตั้งหลายปีนะครับ แล้วตอนนี้ความรักของเราเนี่ยสุกงอมแทบจะเน่าคาต้นแล้วครับ วันนี้เราก็เลยมาขอคุณแม่ <laughs> แต่งงานกับมัตซีอะครับ
แต่งงาน
ครับ
ฉันไม่ให้ลูกฉันแต่งกับแกหรอก เพราะแกเนี่ยไม่ได้เข้าตามตอกออกตามประตูแต่ว่าแกไม่ได้รักลูกสาวฉันจริง
ที่หนูไม่พาคุณวันลบเข้ามาหาแม่เนี่ย ก็เพราะว่าแม่ห่วงหนูมากห่วงหนูเกินไปอย่างนี้ไงคะ
ฉันห่วงแกฉันรักแกนะนี่เราเรื่องต้องเคลียร์ต้องคุยกันมานี่เลยไปคุยกับแม่ในบ้านเดี๋ยวนี้ให้มันรู้เรื่องเลยวันนี้ทำไมทำอย่างนี้
นี่ แล้วแม่ทำลายกำแพงเมืองจีนไม่ดูซะแล้ว
ไม่คิดเลยนะว่า แม่ของมัตซีอะจะห่วงลูกสาวมากขนาดเนี้ย
พูดกับใครพูดกับฉันเหรอ
อ๋อผมบ่นพึมพำครับ
อ๋อบทพึมพำนี่จะรักลูกสาวเขาน่ะต้องทำใจนะ
ครับ
แม่เขาดูเอางี้ดีกว่าระหว่างรอแม่กับลูกเขาคุยกันเดี๋ยวยายจะสอนปั้นโอ่งให้เอาไหม
เฮ้ยจริงเหรอครับ
อ่าจริงสิเออ เออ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 
ไหนครับ
พุทธา มาช่วยทีแล้ว
อะไรอีกคะ
จะปั้นโอ่ง
อ๋อ
เออแล้ว
ได้ค่ะ
แล้วโอ่งที่นี่เขาไม่ใช้มอเตอร์หมุนเหรอครับ
โอ้ยแหมนี่มันเป็นกรรมวิธีแบบดั้งเดิม
สมัยดั้งเดิมคงไม่มีฉันหรอกนะคะที่มานั่งหมุนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยายแกไงยายแกหมุนให้ตาฉัน
อ๋อก็บอกเขาสิว่าขี้เหนียวไม่ยอมทำไอ้เครื่องหมุนนะคะ
ขี้เหนียวอะไรเขาใช้เขาใช้ดินเหนียว
โอ้ อ๋อดินเหนียวค่ะค่ะ
แล้วนี่เดี๋ยวยายจะสอนขึ้นรูปโอ่งให้นะจ๊ะ
อ๋อขึ้นรูปเหรอครับ
เออ จ้า
ขึ้นจากทางไหนก่อนนะครับ
อ้าวแล้วก็ขึ้นจากข้างล่างเอาข้างบนลงมา
อ๋อข้างบนลงมาข้างล่าง
แล้วเราก็ลูบมาขึ้นรูป
อ๋อลูก ลูกครับ
รูปเสร็จแล้ว
ครับ
รูปแล้วแล้วก็
ครับเออ
ขึ้นไป
คุณยายทำอะไรครับ
ก็จะขึ้นรูปโอ่งไง
อ๋อจะขึ้นรูปโอ่งครับ
จ้าเออนี่เอาเอามือแตะน้ำหน่อยแตะน้ำมันจะได้เลื่อนๆเออ
ค่ะ แต่น้ำค่ะ
อ่า
เออ เออเอาหมุนแต่หมุน
เออ
หมุนค่ะ
หมุนครับ
หมุนเร็วๆเออเราเราก็ปั้นเราก็คอยปั้น
เออคุณคุณยายครับมือมือผมเปื้อนหมดแล้วครับ
เออ ฮะ โอ้ไม่เป็นไรเอ้ามือเปื้อนก็เช็ดที่จะเช็ดเช็ดเช็ด
โอ้โหคุณยาย
อ้าว โอ้โห
คุณคุณยายอย่าครับอย่า
เช็ดเช็ดเช็ด มันจะได้สะอาดเช็ดเช็ด
คุณยายครับอย่า
อุ๊ยอะไรเนี่ย
คุณยาย
อุ้ยบีบแล้วแน่นเชียว
เลวจริงเลยไม่ทันไรนี่ก็ทำตัวเป็นพญาเทครัวแล้วเหรอฮะนี่ฉันเห็นท่าแท้กันแล้วฉันไม่ให้ลูกฉันเนี่ยแต่งกับแกหรอกเห็นหรือยังฮะว่ามันเลวอะ
เห็น เห็นแล้วค่ะ
เห็นท่าแท้มันใช่ไหม
เห็นท่าแท้คุณยายนี่แหละค่ะ คุณยายคะ คุณยายเว้นแฟนหนูไว้สักคนหนึ่งไม่ได้เหรอคะ
แหมก็ความสุขของยาย
นี่โอ้โหนี่ออกรับแทนมันเลยเหรอฮะนี่แกไม่เห็นความดีของแม่ของยายเลยใช่ไหมมาสิแม่เสียใจมากเลยนะ
โอ้ย ดูยังยังยังไม่ยังไม่สะอาดแล้วเช็ดต่อเช็ด
อ้าว
คุณยายคุณคุณยาย
อุ้ยสิ
คือวันรบคะวันนี้มัดว่าคุณกลับไปก่อนนะคะเรายังไม่เหมาะที่จะคุยเรื่องแต่งงานหรอกค่ะ
จะกลับได้ไงยังไม่สะอาด
คุณยายอย่าเพิ่งครับงั้นวันหลังผมจะมาใหม่นะครับ
เหรอของบ้านนี้น่ากลัวเหรอนี่เห็นไหมลายกำแพงเมืองจีนพังหมดเลยเห็นป่ะ
ไปแล้วเหรอคะ ไปเถอะค่ะ
มารมารมารความสุข
ค่ะ
แม่คะ แม่เลิกมีอคติกับผู้ชายสักทีเถอะค่ะผู้ชายดีๆก็มีอยู่เยอะแยะ
ไม่จริงหรอกในโลกนี้มีแต่ผู้ชายเลวๆทั้งนั้นแหละโดยเฉพาะพ่อแกฮะเป็นไงฮะพ่อแกทิ้งแม่ไปไม่เคยมาดูดำดูดีเลย
อ๋อดูดำดูดีแม่หมายถึงเราสองคนปะคะ
ใช่สิ
คือดูดำเนี่ยมาดูแม่ใช่ไหมคะส่วนดูดีก็มาดูหนู
เอามาตบกับแม่ซะหน่อยแม่ให้พูดอย่างเงี้ยฮะ
แม่ เฮ้ยแต่เอ๊ะ แม่เคยบอกหนูว่าผู้ชายดีๆมีอยู่แค่คนเดียวคือพ่อของหนูที่ตายไปแล้ว
เออแม่อาจจะเผลอพลั้งปากไปก็ได้เพราะว่าแม่ด่าผู้ชายจนเคยไง
เอ๊ะพ่อไม่เคยทิ้งเรานะคะเท่าที่หนูจำได้เนี่ยนี่แม่หมายถึงใครคะเนี่ย
นี่ก็บอกแล้วไงว่าแม่อาจจะพลาดพลั้งเผลอเลอพูดอะไรไปโดยไม่คิดนี่แกจะถามได้มันมาสี่ถามทำไมเนี่ยฮะ
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping,
สวัสดีครับ
while you're
วันนี้ ไม่ว่าถ้าจะขายของดีนะดูสิตะกรวดเข้าร้านแต่เช้าเลย อ๋อ คุณ คุณสมภพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุตส่าห์มาที่ร้าน สบายดีนะคะ
สบายดีครับ
เออพอดีผมรู้จักคุณอาสมภพนะครับว่าน้องมัตซีเนี่ยกลับมาที่บ้าน ผมก็เลยจะมาหานะครับ
แม่คะ
จุ๊บจุ๊บ
ฮะ หนูขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะ หนูเกลียดขี้หน้าลิงแสมเนี่ย
เอ้ย นี่ลิงแสมตอนนี้มันจะสูญพันธุ์แล้วนะแกแล้วลักษณะไอเนี่ยลักษณะมันเนี่ยจ่าฝูงด้วยหายากนะ และที่สำคัญนะนี่ บ้านเขารวยมาก
เฮ้ยทำไมวันนี้อากาศมันช่างร้อนอบอ้าวไปหมดเลยนะ
ครับ
เฮ้ยพัดลมก็ไม่มีแอร์ก็ไม่มีเออร้อนจริงๆ เฮ้ย
คุณอาครับ
หืม
พอดีผมจะพาน้องมัตซีไปทานข้าวครับคุณอาก็ว่าจะขอเงินคุณอาสักหมื่นหนึ่งอะครับ
เหรอ
ครับผม
หมื่นนึงเลยเหรอเออว่าแต่แกจะไปกินข้าวหน้าเป็ดหรือข้าวหน้าไก่ล่ะ
ครับ อ๋อผมไปกินข้าวหน้าปากซอยนี่เองครับคุณอา
อ้าวไม่น่าเป็ดหน้าไก่กินหน้าปากซอย
ครับผม
ว้ายอย่างนี้ต้องจัดไปเลยหนึ่งหมื่นเอาไปลูกหน้าปากซอยต้องหมื่นหนึ่งผัดกะเพราไก่ไข่ดาว
ขอบคุณครับคุณอา
อ่า
เออคุณอาครับผมว่าเนี่ยผมพาสาวไปทานข้าวเนี่ยมันกินแต่ข้าวอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณอา
หืม ยังไงอ่ะ
ผมว่ามันต้องกินขนมหวานด้วยครับคุณอา
อ้าวของคาวเสร็จต้องตบด้วยหนมหวาน
ใช่ครับคุณอางั้นผมขอค่าขนมหวานสักห้าพันนะครับคุณอาครับ
โอ้ข้าวเหนียวถั่วดำหวานดำรงอร่อยจัดจัดไปห้าพันห้าพัน
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณอาขอบคุณมากครับผม
เออ เออเออ
เออคุณอา
อืม
แล้วถ้าผมกินอาหารแล้วมันติดฟันนะครับคุณอา
ติดฟัน
ผมก็ต้องมีไม้จิ้มฟันจริงไหมครับ
อืมอืม
เอองั้นผมขอค่าไม้จิ้มฟันอีกสักพันห้าเลยครับคุณอาครับ
โอ้ จัดไปเต็มเต็มลูกจัดไป
ครับผมขอบคุณ คุณอาคุณอาตีผมทำไมครับเนี่ย
ตีเนี่ยไปถีบแกก็บุญแล้ว ไม้จิ้มฟันบ้านป้ากันแล้วฮะตั้งพันห้าสองพันไอ้ฟู